เอาดิ หนีไปไหน หนีไปไหน แตกหนึ่ง แตกสอง วู้ แฟดตาม แตกสาม วู้มาวะ
BLACKRISER
เอาล่ะก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง BLACKRISER และนี่ก็คือช่วงหัดเล่น lol Wild Rift อี พี ที่ สาม แล้วนะครับ ช่วงหัดเล่น lol Wild Rift นี่ก็จะเป็นช่วงที่เราจะมาหัดเล่นแชมเปี้ยนที่ถูกเปิดเผยมาแล้วจำนวน สี่สิบ ตัว ที่คาดว่าจะมาในเวอร์ชัน Wild Rift อย่างแน่นอนนั่นเองนะครับ ซึ่งก็จะมีทั้งหมดดังนี้เลยนะครับ นี่ครับ นี่คือโฉมหน้าค่าตาแชมเปี้ยนทั้งหมด สี่สิบ ตัวนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าเพื่อนๆจะสังเกตเห็นสัญลักษณ์ขีดถูกนะครับ ในแชมเปี้ยน สอง ตัวนั่นก็คือ Ashe แล้วก็ Lux นั่นเองนะครับ ซึ่งแน่นอนว่านั่นก็คือ สอง อี พี แรกนั่นเองนะครับ อี พี แรกเราก็เล่น Ashe ไปแล้วนะครับ แล้วก็ อี พี ที่สองเราก็เล่น Lux ไปแล้วนั่นเองใน อี พี นี้นะครับเราจะข้ามมาในแชมเปี้ยนฝ่ายชายบ้างนะครับ เพราะว่าเราเล่นแชมเปี้ยนฝ่ายหญิงไป สอง อี พี แล้วนะครับ มารอบนี้ก็มาแชมเปี้ยนฝ่ายชายบ้างเลยกัน แชมเปี้ยนตัวที่ผมจะมาเล่นใน อี พี ที่ สาม นี้นะครับ ก็มีชื่อว่า Darius นั่นเองนะครับ Darius นี่เป็นแชมเปี้ยนที่ค่อนข้างที่จะเข้าใจง่ายนะครับ ในสกิลของเขาก็ไม่ถือว่ายากเท่าไหร่ เป็นแชมเปี้ยนที่มีความถึก มี sustain ด้วยก็คือสามารถดูดเลือดจากสกิลได้แล้วก็มีความแรงอีกด้วยนะครับ จากสกิล ulti ที่เรียกได้ว่ามหาโหดนะครับ นี่นะครับก็คือโฉมหน้าค่าตาของ Darius นั่นเองนะครับ ก็พอเห็นหน้าก็รู้เลยนะครับ ว่าแชมเปี้ยนตัวนี้จะเป็นสายแบบบู๊สายลุยอย่างแน่นอนนะครับ ดูจากหน้าพี่แกแล้วมีความโหดร้ายอยู่เหมือนกันนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูประวัติคร่าวๆของ Darius นะครับ ว่าเขาเป็นมายังไงนะครับ ไม่มีสิ่งใดที่จะสื่อถึงความแข็งแกร่งของชาวนอกเซียนได้เท่า Darius อีกแล้ว เขาเป็นคนที่ประชากรทั้งประเทศหวาดกลัว และเป็นผู้นำที่เชี่ยวชาญด้านการต่อสู้ รากเหง้าของเขานั้นเป็นแค่คนธรรมดาที่กลายมาเป็น Hand of Noxus เขากวาดล้างศัตรูของอาณาจักรส่วนมากก็มักจะเป็นชาวนอกเซียนเสียเอง เขาเชื่อมั่นในอุดมการณ์ของเขา เมื่อเขาหยิบขวานขึ้นมา ใครก็ตามที่ยืนขวางทาง จะไม่มีวันได้แม้แต่ร้องขอความเมตตา เมื่อดูจากประวัติของพี่แกแล้วเนี่ยก็จะรู้ว่าพี่แกเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะโหดเหมือนกันนะเนี่ย ก็เรียกได้ว่าถ้าโกรธแค้นใครเนี่ยก็จะจัดการเลยนะครับ ไม่มีแม้แต่ความเมตตาเลย เรียกได้ว่าโหดร้ายเหมือนกันนะ Darius เนี่ย ก็แน่นอนครับเราดูจากประวัติแล้วก็จะรู้แล้วว่า Darius เนี่ยเป็นสายที่ fighter สายต่อสู้ ซึ่ง Darius เนี่ยก็ มักจะถูกจับไปเล่นในตำแหน่ง top lane นะครับ ก็คือตำแหน่ง top lane นั่นแหละ ซึ่งแน่นอนว่าตำแหน่ง top lane ก็จะเป็นตำแหน่งที่ได้เผชิญหน้ากับแชมเปี้ยนฝ่ายศัตรูอย่างแบบหนึ่งต่อหนึ่งอ่ะ เป็นเลนที่จะได้โชว์ศักยภาพในการต่อสู้แบบ หนึ่งหนึ่ง มากที่สุดนะผมว่านะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูความสามารถของพี่ Darius หน่อยแล้วกันว่าเขามีความสามารถใน skill ของเขายังไงบ้างนะครับ ใน Passive Skill ของ Darius นะครับ การโจมตีของ Darius และ skill สร้างความเสียหายจะทำให้ศัตรูเลือดไหลเป็นความเสียหายกายภาพเป็นเวลา ห้า วินาทีนะครับ ซึ่ง Passive นี้เนี่ยสามารถทับซ้อนได้สูงสุดถึง ห้า ครั้งนั่นเองนะครับ พูดง่ายๆคือเมื่อ Darius โจมตีศัตรูนะครับ มันจะมีสัญลักษณ์ขึ้นเห็นปะ เป็นเลือดนะครับ เป็นหยดเลือดขึ้นรอบตัวของศัตรูนะครับ และก็จะสามารถสะสมได้สูงสุดถึง ห้า ครั้งนั่นเองนะครับ นี่มันก็จะทำให้เกิดเอฟเฟกต์เลือดไหลนะตรงนี้นะครับทำให้เลือดของแชมเปี้ยนค่อยๆลดลงไปนั่นเองนะครับ ทุกการโจมตีของ Darius เลยนะ ก็จะทำให้ติด passive นี้นะครับ เรามาดู skill Q ของ Darius นะครับ Darius ยกขวานขึ้นและหมุนกวาดรอบตัวเขาเป็นวงกลมนะครับศัตรูที่โดนใบมีดจะได้รับความเสียหายมากกว่าศัตรูที่โดนด้ามจับ นั่นก็คือความหมายง่ายๆของมันเลยก็คือเราต้องพยายามกด skill นี้ให้โดนช่วงปลายๆนะครับ แบบนี้เลย นี่นะครับ ก็คือให้โดนช่วงวงกลมไปปลายพอดีนะครับ นั่นก็คือจะโดนคมของเอ่ออาวุธของ Darius แบบเต็มประสิทธิภาพนะครับ ก็จะทำ damage ได้สูงสุดนั่นเอง แล้วก็ skill นี้จะดูดเลือดด้วยนะครับ ก็คือเมื่อ Darius โจมตีด้วย skill นี้เนี่ยเขาก็จะได้รับ heal นะครับ เลือดเขาก็จะ sustain เด้งขึ้นมานั่นเองนะฮะ skill นี้นี่เรียกได้ว่ามีประโยชน์มากๆเลยนะ เอาไว้ดูดเลือดพลิกสถานการณ์เกมได้เลย ส่วน skill W ของ Darius นั้นก็เข้าใจง่ายครับ เมื่อเรากดแล้วการโจมตีปกติครั้งถัดไปนะครับ จะทำให้ศัตรูเกิดเอฟเฟกต์เลือดไหล แล้วก็ถูก slow ความเร็วลงมานั่นเองนะครับ ก็ตามนี้เลยครับ กดแล้วก็ตีธรรมดานะครับ นี่ skill E นะครับ ก็จะเป็น skill ที่ Darius จะใช้อาวุธของเขาเนี่ยดึงศัตรูเข้ามาหาตัวเองนะครับ เอาไว้แบบว่าเเวลาศัตรูจะหนีนะครับ ก็สามารถดึงกลับเข้ามาได้นะครับ แบบนี้เลย ส่วน skill ultimate ของ Darius นั้นบอกเลยว่าโหดร้ายเหลือเกินนะครับ skill ulti ของ Darius นะครับ Darius จะกระโดดฟันจุดตายของแชมเปี้ยนนะครับ ซึ่ง skill นี้เนี่ยจะแรงได้ก็ต่อเมื่อ passive ติดเยอะที่สุดนะครับ นั่นก็คือ passive ของ Darius นี่เห็นปะจะมีเลือดหยดนะครับ ถ้าติดจำนวนถึง ห้า เลือดเนี่ยห้าหยดเลือดเนี่ย แล้วเรากด ulti นะครับ จะแรงมากครับ และมันสร้างความเสียหายเป็นความเสียหายจริงนั่นเองนะครับ ก็คือไม่นับเกราะเลย มันจะแรงมากๆเลยนะครับ และถ้าเราฆ่าได้ด้วย skill นี้นะครับ skill ulti ของเราเนี่ย ก็จะถูก reset cooldown นะครับ ก็คือสามารถกลับมาใช้ได้อีกรอบนั่นเองนะครับ ซึ่ง skill นี้บอกเลยว่าโคตรโหด เป็น skill ที่โหดจริงๆนะครับสำหรับ Darius ก็คือถ้าฆ่าได้ด้วย skill นี้เนี่ยก็สามารถใช้ได้อีกรอบนั่นเองนะครับ พูดง่ายๆ แล้วก็แรงด้วยนะ โอเคครับ ในส่วนของพี่ Darius ก็จะมีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูว่าการเล่น Darius แมตช์แรกของผมเนี่ยจะออกมาเป็นยังไงนะครับ เราไปชมกันเลยครับ
BLACKRISER
Darius มาแล้วครับ เอาดูดเลือดก่อนแล้วกัน ออกโดรันเบดอะ ผมออกโดรันเบด มาแล้วครับ Darius Darius แมตช์แรก การที่ผมแบบนานๆมาเล่น top lane ทีนี้แบบรู้สึกหัวใจเต้นตุบๆเลยวะ เหมือนจะเป็นมะเร็งในทีมยังไงก็ไม่รู้ คือเลน top lane มันต้องแบบหนึ่งหนึ่งค่อนข้างเก่งอะ คือผมแบบ ไม่ค่อยเก่งด้วยดิ ผมเดินเอาปากวอดลึกเลยได้ปะ ผมห้าวอะเออเฮ้ยเลนบนไปไหนอะไปไหนครับ อ๋อ อยู่นี่นี่เอง ทักทายไปหนึ่งที ปู้ขอเหยาะหน่อยหนึ่งที กะว่าจะเหยาะซอสหน่อยหนึ่งที นี่นาซัตไม่ห้าวเลยว่ะ ไม่ได้ใจเลย เฮ้ยนาซัต อย่านิ่งดี โอ้เอาว่ะเอาว่ะ ยั่วอารมณ์หน่อยไม่ได้เลยนะ ยั่วอารมณ์หน่อยไม่ได้เลยนะนาซัตนะ <laughs> อยากได้อยากโดนว่ะ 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 อืม
อร่อย
เข้ามาทำไม อู้โดนแก๊งแล้ว ผมจะโดนแก๊งเร็วไปไม่ได้ วิ่งเร็วครับ วิ่งเร็วครับ อ๋อ เปิดวงบ่อย เปิดวงเก่ง เปิดวงเก่ง โอ้โห เปิดวงเก่ง เปิดวงเก่ง ได้ อย่างชอบเลยว่ะ อย่างชอบเลย นาซัตทำไมไม่ห้าวเลยวะ ไม่หนุกเลยอ่ะ โอเค เอ้ย เอาดิ เอาดิ เอาดิครับ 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 เออโห สเต็ปเรามันต่างกันไอ้หนู แฟดสับหัวเป็นไงล่ะ เริ่มโม เอา ใจเย็นดี ป้อมจะแตกแล้ว นาซัต นาซัตโกรธแล้วไปลงที่ป้อมเหรอ นายนี่มันนิสัยไม่ดีเลย นายมันใช้ไม่ได้ ชาโก้จัดการ อย่าให้มันรอดไปได้ อ้าว อ้าว อะไรของเขาน่ะ ชาโก้ฆ่ามันดี กดวิ่งเร็วมาแล้ว กดวิ่งเร็วมาแล้ว เฮ้ย แฟด แฟดไปทำไมล่ะครับ แฟดไปทำไมล่ะครับ วงเหรอ ชาโก้ไม่เข้าตั้งแต่จังหวะแรกวะ ไม่หนุกเลยแบบนี้นะ ไม่ได้เลย ปักวอดลึกๆเลยอะ ของจริงอะ ไม่กลัวเกรงสิ่งใด นาซัตมาเรามาเล่นกัน เอ้ย มาเล่นกันเถอะ เปิดวงเก่ง เปิดวงเก่ง เฮ้ยตรงกลางว่ะ ตรงกลางว่ะ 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 เร็วกว่านี้ได้ไหม วิ่งช้าจุง ดักครับ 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 จังหวะนี้แหละครับ <laughs> ulti ยังเหลือนะผมยังไม่กด ulti นะ โอ้โห โอ้โห มาเยอะเลยรอบนี้ อ้า เออได้แบบนี้ได้ ได้ขึ้นเลยขึ้นเลย ชาโก้นี่ไม่เอาอะไรเลยนะชาโก้เอาหน่อยดิ <laughs> ชาโก้กูเลื่อนโลว่ากลับไปไปไปถอยถอยอ้าวโดน ulti แอด <laughs> แข็งแข็ง <laughs> ชาโก้กู หน่อยชาโก้อุ้ยเพื่อนมาเติมแล้วไวก้ามาเติม เข้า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  อุ้ย เปิดวงเก่งเปิดวงเก่ง อยากดวลว่ะ อยากได้อยากโดนว่ะ เวทีนี้ เอ้ยอืมอืม เอาหน่อยเปิดวงเก่งอุ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่อุ้ยตัวใหญ่ว่ะ ตัวใหญ่หรอตัวใหญ่หรอเอ้ยได้นะได้นะ โอ้มันแก๊งอีกแล้วเหรอ ไปแล้วจ้า แก๊งเก่งแก๊งแบบมีประสิทธิภาพด้วยนะ ไม่ใช่แก๊งแบบกะโหลกกะลา ถ้าเป็นแบบแก๊งกะโหลกกะลาแบบชาโก้นี่ไม่ได้เลย เลนล่างบวกกันยับเลย ตาย ชาโก้กู ทำไรวะน่ะ ชาโก้จะมาแก๊งแล้วอะ ชาโก้ อ้าวกะว่าจะมาแก๊งแต่ไปโดนดักกลางทาง โดนกลางทางเลยชาโก้กู ชาโก้ สู้เขา ชาโก้เรามาแล้วสู้เขาชาโก้ ชาโก้ เอ้ย เอาดิเอาดิครับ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 เออ เป็นไงล่ะ อย่าเล่นกับดาเลียส มาแล้วครับ อู้ teleport มาเลย มัน teleport มากันป้อมวะเลอบลองมองเปรีเย อยากเล่นกับเลอบองอ่ะ โอ้เลอบองมี step step เหรอ step เหรอ อุ้ยจับขาด้วยเรียกเพื่อนมาด้วยมาคนเดียวไม่ได้หรอ แหมมาแค่นี้ก็เรียกเพื่อนมาด้วยอือหือ warp กลับไปจุดเดิม เขาไม่ธรรมดาคนนี้ step การจุกของเขา ชาโก้มึงเอาอีกแล้วเหรอ รอบนี้เอาให้ได้นะชาโก้ เอาแล้วครับชาโก้ล้อมมาจังหวะนี้ทำอะไรครับ มาแล้วครับผมมีดึงนะผมมีดึง ผมดึงให้ เอาดิ อะไรของเขาน่ะ ชาโก้จะตายอีกแล้วโอ้โหดูดิโอ้โหแย่เลยแบบนี้ เอาดิเอาดิเจ็บนะโอ้ เรือบองอีกแล้วเหรอ ไม่รอด <laughs> เนี่ยดูเขาแก๊งดิหนักอกหนักใจเหลือเกินเสียป้อมเลยรอบนี้โอ้โห ผมอยากดันเหลือเกินนาซัสจะกลับมากันวะ นาซัสจะกลับมากันวะ
Your turret has been destroyed.
เอ้ย เอาดิครับเอาดิครับ เอาดิครับ เอาดิครับ ยังไงล่ะ ยังไงล่ะนาซัสนะ ยังไงล่ะยังไงล่ะ ต้องเอาคืนตายเป็นตายวะตายเป็นตายวะตายจริงด้วย ไม่ผมไม่ยอมตายผมมีแฟดไม่ได้อยู่ดีวะมันห่วงป้อมบนเหลือเกินเลยทีมนั้นน่ะ ใจเย็นครับ อันนี้ก็รักโลกเหลือเกินปลูกป่าอย่างเดียวเลยดูดิ จะปลูกเยอะไปไหนเนี่ย มาตายเป็นตายวะรอบนี้ต้องได้ ต้องได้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 ต้องเอา ต้องเอา ต้องได้ ต้องได้เรียบร้อย อืม ผมได้ป้อมบนคืนแล้วอ้าวไอเวิร์น จังหวะนี้มันโอ้โหมาสองเลยเหรอครับพี่ ไปแล้วจ้า ไปแล้วจ้า เอา เอา ไม่ได้นะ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  ไม่ได้นะไม่ได้นะ ไม่ได้นะ ไม่ได้นะเรียบร้อยนะ เรียบร้อยนะเรียบร้อยหมดนะ บอกเลยเอามาอีกมาอีกมาอีกได้ได้ ได้ ผมห้าวแล้วอะผมห้าวแล้วอะเอาอะเอาอะเอาอะตายดิ <laughs> แต่เพื่อนได้ฆ่าครับสวยสวยน่ารัก มา เอาดิ หนีไปไหน หนีไปไหน แตกหนึ่ง แตกสอง วู้ แฟดตาม แตกสาม วู้ มาวะ ดาเลียสเนี่ยมันเข้ามือจริงๆเล่นดาเลียสตาแรกนะเนี่ยทุกคนดูดิ ตังพันห้าพี่ว่าไง ไอ้ใจเย็น อย่าไล่ดิ ปลูกป่าอีกแล้วรักโลกเหลือเกิน อุ้ยบวกอีกแล้วอ่ะ ผมชอบใจเหลือเกิน ไอเวิร์นอยู่ไอเวิร์นอยู่กลาง ไอเวิร์นอยู่กลางงั้นผมดันป้อมเลย เนี่ยเทคนิคดันป้อมกด เอ ดันป้อมโคตรเร็ว สวยงามเหลือเกินเอารวมดิครับรออะไรอ่ะ มันมาแล้วนะ ทุกคนรวมครับทุกคน ชาโก้ชาโก้ชาโก้ตกแล้วกำลังลำบาก โอ้โหแฟด ชิบหายแล้ว อ้า ทีมกูทำอะไรอยู่วะ เอาละ รอบนี้ผมถึกกว่าเดิม ได้เกราะได้ต้านเวทมาด้วยมา ลุย ผมว่าเรือบองต้องตายอ่ะ มาดิ โอ้ยทำไมไม่ปล่อยให้ผมกดอันตีอ่ะไปบารอน สวยครับสวยน่ารัก เอาผมปักวอร์ดตรงนั้นน่ะไม่รู้หรอ เอาโหยใบใบใบมีใบ สั่งให้เดินกลับด้วย เอา เอาทำไม ทำไมทำอย่างนั้นล่ะครับ เฮ้ย ยืนห้าวไปหน่อยนะ เลอบองเลอบองเลอบอง เลอบองออกมาสวยครับ
Enemy has been slain.
ตีป้อมดิ นาซัดเหรอ ยังไงยังไงดึงมาดิ กดมาดิตัวใหญ่กดตัวใหญ่สวนไปดินี่เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ อ้าวกดตัวทอง เอ้ย เรียบร้อยกูไม่ได้ฆ่าสักตัว <laughs> จี จี ครับ อ๋อป้อมตี อย่าให้ป้อมตีผมตายนะผมอายนะ ผมจะตายแล้ว โอเคครับ จี จี ครับขอบคุณมากครับที่มาร่วมสนุกด้วยกันครับ สุดๆครับดาเรียสแมตช์แรก แล้วก็เป็นแมตช์ที่ สนุกมากๆถือว่าออกมาได้ดีครับ ผมกดให้ เอ่อชาโก้แล้วกันเพราะว่าเขามาแกล้งผมบ่อยนะ <laughs> โอเคครับสนุกมากโอ้โหเจ็ดห้าสิบเอ็ด ถือว่าไม่ขี้เหร่นะ พอได้อยู่อุ้ยมีคนโหวตให้ผมด้วย ขอบคุณครับสำหรับการโหวตครับ